สวัสดีทุกคน บริการวิเคราะห์ในการติดต่อ GURU.Markets ขอบคุณที่รับชมเรา มาดูผลการดำเนินงานของบริษัทในปัจจุบันกันดีกว่า Diamond Offshore Drilling Ticker DO การตรวจสอบนี้อิงตามข้อมูลณวันที่ 14 สิงหาคม 2024 ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Diamond Offshore Drilling อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Otter Energo มีองค์กร 65 องค์กรเข้าร่วมในการประเมิน และนี่เป็นตัวแทนอย่างมาก เริ่มจากข้อมูลสรุปของบริษัทกันก่อน มาศึกษาตัวบ่งชี้แต่ละตัวโดยละเอียดเพิ่มเติมอีกหน่อย หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอชั่วคราวได้ เราขอแนะนำให้ศึกษาแต่ละตัวบ่งชี้ของบริษัทที่กำลังศึกษาให้ละเอียดยิ่งขึ้น คุณสามารถดูฐานข้อมูลพร้อมการแบ่งประเภทของ ticker ได้โดยใช้ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขององค์กร Diamond Offshore Drilling Inc มีมูลค่า 1.49 พันล้านดอลลาร์ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดของหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ 241 พันล้านดอลลาร์ Diamond Offshore Drilling Inc มีส่วนแบ่งร้อยละ 0.62 และเป็นหนึ่งในบริษัทขนาดเล็กประเภทย่อย มูลค่าตามงบดุลของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 0.66 พันล้านดอลลาร์ ด้วยมูลค่าตามประเภทย่อยที่ 113 พันล้านดอลลาร์ Diamond Offshore Drilling Incorporated คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 0.588 โดยการเปรียบเทียบส่วนแบ่งการตลาดและมูลค่าในงบดุลเราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Diamond Offshore Drilling ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าการแลกเปลี่ยนเท่ากับร้อยละ 0.62 การใช้อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ในงบดุลคือ 0.588% ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าตลาดถึง 5% การประเมินส่วนแบ่งการตลาดของบริษัทและมูลค่าตามบัญชีของหมวดย่อย แย่ -1 คะแนน การประเมินบริษัททั้งหมด Diamond Offshore Drilling Inc จะนำเสนอในตอนท้ายของการทบทวน โปรดดูความคืบหน้าของการศึกษาอย่างครบถ้วน หนี้ขององค์กรที่วิเคราะห์มีจำนวน 0.658 พันล้านดอลลาร์ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าตามบัญชีคิดเป็นร้อยละ 99.7 ของทุนของบริษัท ส่งผลให้ภาระหนี้ของบริษัทยอมรับได้ 0 คะแนน ยอดคงเหลือของมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อกำไรจะเท่ากับ 0 ค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยคือ 15.8 ซึ่งแย่กว่าค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย การประเมินมูลค่าตลาดหุ้นของบริษัทต่อผลกำไรเปรียบเทียบกับหมวดย่อย แย่มาก -2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่-270 ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ในอนาคตในอีก 12 เดือนข้างหน้า และนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างยิ่งต่อบริษัท การประเมินผลการดำเนินงานด้านกำไรที่คาดการไว้ในอนาคตโดยเปรียบเทียบกับประเภทย่อย D 1 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อการขายของบริษัทคือ 1.4 ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 1 สูงกว่าค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 40% การประเมินมูลค่าตลาดต่อตัวบ่งชี้รายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ -0.5 คะแนน รายรับในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ 1,070 ล้านดอลลาร์ ไม่ทราบรายได้ในอนาคตในอีก 12 เดือนข้างหน้า นี่เป็นผลลบต่อบริษัทอย่างมาก ประเมินประสิทธิภาพการขายในอนาคตที่คาดการไว้เทียบกับประสิทธิภาพประเภทย่อย แย่ -1 คะแนน หากคุณสนใจการวิเคราะห์ของเรา เราขอให้คุณสมัครรับข้อมูลการวิเคราะห์ของเราและคลิกที่กระดิ่ง ขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิกของคุณ อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ -25.2% โดยมีค่าเฉลี่ยในหมวดย่อยที่ 6.5% ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อยและผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 31.7 การประเมินความเหลื่อมล้ำเปรียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ยอมรับได้ -0.5 คะแนน โดยมีส่วนแบ่งของบริษัทตามจำนวนบุคลากรแยกตามประเภทย่อยเท่ากับร้อยละ 0.451 ซึ่งน้อยกว่าส่วนแบ่งของมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดถึง 37% และข้อเท็จจริงนี้สะท้อนถึงความแตกต่างระหว่างมูลค่าตลาดของบริษัท Diamond Offshore Drilling ค่อนข้างไปสู่การตีราคาใหม่ จำนวนทุนต่อพนักงานบริษัทคือ 698,000 ดอลลาร์ และในหมวดหมู่ย่อยมี 507,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยประเภทย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ร้อยละ 37.7 การประมาณปริมาณเงินทุนของบริษัทต่อพนักงานเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดย่อย ทนได้ 0 คะแนน จำนวนกำไรต่อพนักงานคือ-126,000 ดอลลาร์ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยคือ 32,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทอยู่ที่ 293%การประมาณกำไรของพนักงานแต่ละคนของบริษัทเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ทนได้ -0.5 คะแนน ส่วนแบ่งรายได้ต่อพนักงานแต่ละคนของบริษัทคือ 500,000 ดอลลาร์ ในหมวดหมู่ย่อย 493,000 ดอลลาร์ ความแตกต่างระหว่างค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย และผลการดำเนินงานของบริษัทคือ 1% ยอดขายโดยประมาณต่อพนักงานแต่ละคนเมื่อเปรียบเทียบกับยอดขายประเภทย่อย ทนได้ -0.5 คะแนน หุ้นขาดอยู่ที่ร้อยละ 4.1 โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดย่อยอยู่ที่ร้อยละ 6.4 นี่เป็นตัวบ่งชี้ความเสี่ยงของการบีบสั้น ตัวบ่งชี้ RSI 14 แสดงระดับร้อยละ 36 ของบริษัท Diamond Offshore Drilling ในขณะที่อยู่ในหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI 14 อยู่ที่ประมาณ 43% ในทางเทคนิคแล้วหลักทรัพย์ประเภทย่อยมีมูลค่าสูงกว่า Diamond Offshore Drilling เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นของบริษัท Diamond Offshore Drilling Inc และบริษัทประเภทย่อย เราเห็นว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาหุ้นของบริษัท Diamond Offshore Drilling มีการเปลี่ยนแปลงลบ 4.8% เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อยลบ 5.6% นี่ไม่ได้พูดอะไรชัดเจน แต่จำเป็นต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงนี้ ก่อนที่จะประกาศเกรดสุดท้ายเราขอความกรุณา ออกจากการประเมินหุ้นของบริษัท Diamond Offshore Drilling ในความคิดเห็นของวิดีโอ เราอ่านทุกความคิดเห็นและพยายามตอบเกือบทุกคำตอบในความคิดเห็น ความคิดเห็นของคุณมีส่วนช่วยในการเผยแพร่ช่องอย่างมาก GURU.Markets ผลรวมเป็นดังนี้-5 จาก 10 คะแนนคะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยคือ 1.3 คะแนน หากมองให้กว้างๆภายในตลาดหุ้นโดยรวม คุณจะเห็นว่าผลลัพธ์โดยเฉลี่ยของตลาดหุ้นโดยรวมคือ 0.3 จุด เทียบกับคะแนนติดลบ 5 ของบริษัท Diamond Offshore Drilling มาดูตารางคำสั่งซื้อที่คุณสามารถใช้ได้ ลิงก์ไปยังตารางดังกล่าวในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดโดยใช้ข้อมูลและระบบการประเมินอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางคำสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิด ลิงก์ในความคิดเห็นที่ปักหมุด เราขอเตือนคุณว่าวันที่ 18 มิถุนายน 2024 มีการเผยแพร่คำสั่งซื้อ Ticker DO ระบบการประเมินข้อมูลและการอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจเกี่ยวกับคำสั่งซื้อนี้ ปิดข้อตกลงส่งผลให้มีกำไรร้อยละ 3.9 ขอขอบคุณประชาชนเป็นอย่างสูงที่ชมวิดีโอนี้ และใช้บริการระบบข้อมูลจาก GURU.Markets พวกคุณทุกคนคือผู้ชมที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกอย่างแท้จริง